โอเค สวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่โมททีวีกับเกม 12 หางออนไลน์ แล้วก็วันนี้เราก็อยู่กับ
กับคุณปอน Channel ครับ
ทุย
<laughs>
จาก RPS TV ทุย
นั่นแม่งมั่วละ
เราก็อยู่กับเลนเกมเมอร์หรือเลนเลนจุงนะครับ
มึงเล่นเล่นเหรอมึงเล่นเล่น
โอเคตอนนี้เราก็อยู่ใน mission อะไร
อยู่ใน mission 1/9นะฮะ กับครัวอังคณา
ทุย อยู่
<laughs>
ใน mission 3/1ครับ แล้วตอนนี้ก็จะเป็น
ครับน่ารักนะ <laughs> เยี่ยมันว่ะ
ตอนนี้ก็จะเห็นผมไม่ เหมือนใน part แรกครับ ก็คือ part แรกผมจะใช้แพนโดยหัวค่า
แพนด้า
แต่ตอนนี้เปลี่ยน
ใช้เด็ดปิง
ทุย ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาใช้กระต่ายเนื่องจาก จะได้ประหยัดเงินค่ายานี่เสกยาได้
เสกของพวกกูก็โดนนะฮะ <laughs> กินเล่นเลือดเต็มกูกินเล่น
เฮ้ยยาทีละขอแล้วขอ
กูกิน โดขวดนึง
โอเค แล้วใน3/1เนี่ย มันก็เป็น mission ที่ให้ตีพวก snowman พวกนี้
3/1เป็นห้องคิงนะเป็นห้องเรียนเก่ง
จ้ะทุย
headshot
นี่เราก็ต้องตีพวกนี้ให้หมด ถ้ามีมอนออกมาเราเลือกที่จะหนีหรือฆ่ามันให้ตายก็ได้ แต่กฎของนี่ก็คือนี่บอกออกมาพอดี
ห้ามตีไอ้นี่นะฮะ
ห้ามตีไอ้มะขามเปียกนี่ครับ
มะขามเบะนะสีม่วง
ใช่ครับมะขามเปียกทุย
<laughs> นั่นมันคือตัวอะไรนะดูดิมะขามมันตัวอะไรเนี่ยมะเขือ
ถ้าเราตีมันครบกี่ตัวเนี่ยแป๊บหนึ่งลองดูก่อน
ห้าตัวห้าตัวห้าตัว
ถ้าเราตีมันครบ5ตัว mission ก็จะ fail หรือว่าถ้าเราฉลาดเกมโกงหน่อยแล้วก็ฆ่าสัก4ตัวแล้วก็เหลือไว้ตัวหนึ่ง mission จะได้ไม่ fail
นะครับผม แต่มันได้อันนี้น้อยไม่ใช่หรอ XP
ได้เยอะ
ไม่ถ้าค่ายมะเขือม่วงอะ
ไม่รู้ดิ
มีบทลงโทษไหมไม่มีเนาะ
ไม่มีโอ้
แล้วก็นะฮะด่านนี้สังเกตนะฮะรอบๆจะมีรั้วอยู่นะฮะ ก็เผื่อไว้สำหรับตัวควายๆมันโผล่มาแล้วก็ใช้ทริคเดิมนะฮะคือล่อมไปติดรั้วนะ
หรือว่าเราจะไปอยู่ไอ้ตรงจุดนั้นก็ได้จุด spawn ไม่ใช่ละ
ความจริงไปก็ได้นะแต่ไกลไป ไม่ work โอ้อีกละ
แต่ ไอ้มะขามเปียกออกมาอีกแล้ว
เอาโม level up ตอนไหนวะ
ตั้งนานแล้ว ตอนนี้ตัวผมก็เป็นกระต่ายสายยาก็คือกระต่ายสาย A
ผมเป็นสายเงินนะฮะ
สายเงินก็คือสาย B ซึ่งผมก็ up skill ไปนิดหน่อย
มันมีสายเงินสายทองแดงอะไรอย่างงี้นะฮะ
เฮ้ย มันมีสายเงินกับสายยานะครับ แต่ผมเนี่ยมันรวมสองสายก็เลยกลายเป็นขายาครับ
มันออกมาแล้วโว้ย
เอาเหรอ
อืม
แต่รู้สึกว่าใน
อืม
YouTube เนี่ยมันมี
อืม
รายการ Rabbit Solo ใช่ไหมของเรา
อ่าฮะ
เป็นกระต่ายสองตัวโซโล่
ผมไม่เคยดูนะ <laughs> โซโล่มันจะเรียกว่าสองตัวได้ไง โซโล่มันเดียวมันต้องอะไรดูโอ
Rabbit Duo คู่แข่ง
ไม่ถูก ถุยใครจะไปแข่งกับเขา
ถ้าเจ้าของรายการมาเราก็ขออภัยนะ
เออ
เดี๋ยวเขามาประท้วง
โอเค ปัง
ปัง ปัง
อ๋อตอนนี้เราอยู่ประเทศญี่ปุ่นใช่ไหมฮะ
ปัง
มีซามูไร
แล้วก็กินขนมปังครับ
มีซามูไร
ซามูไร แต่ซามูไรเนี่ยตอนแรกผมอ่านว่าซัมซุงบัคนะ ถ้ามองกันผ่านนะผมอ่านว่าซัมซุง
ซัมซุงแล้วก็โทร1113ใช่ไหม บัก
ต้องโทร9999ตอนหลังเที่ยงคืน
อ๋อบักที่อันใช่ไหมไว้ทาเวลาโดนแมลงกัดอ่ะ
เฮ้ยบัคมันคือแมลงต่างหากว่าพอเหอะ
ไม่แก้มุกกูเลยแซมบักเนี่ย อืม
แล้วก็เจอไอ้ตัวนี้อีกแล้วถ้าบุญเล่นรู้ในความสามารถลุย
โอ้ <laughs> ตีมกโอ้หนืดเลยหนืด เล็งเห็นช็อตมันเอายิงว่าว
จะบอกว่าด่านเนี้ยพอ
เยี่ยมะเขือม่วงมันมายืน โอ้เข้า75โคตรแรงเลย
จะบอกว่าด่านเนี้ย มันอาจจะไม่รอดถ้าไม่มีตัวสายฮิวครับเพราะว่าบางทีมันอาจจะเจอบอสตัวใหญ่ๆเป็นต้นสนสีขาวถ้าเราดวงร้ายหน่อย นะเอายา
โอ้ขอด้วยขอด้วย อ่า
เอาเลยเอาให้เต็มเลย เอาให้เต็มเลยทั้งหมดเลย
โอเค แสดงว่าเดิมทีผมไม่เต็มนะฮะ
ใช่ครับมันเป็นคนไม่เต็มเฮ้ย ถ้ามูเลนเขาเป็นคน50
อืม
ตังค์ครับ
อาจจะอะ ผมเป็นคนครึ่งแก้ว
เฮ้ยเขาเป็นคน50 สตางค์ครับไม่เต็มบาท
เอิ่ม เดี๋ยวมึงจะโดนบาดกูเต็มหน้า
พระบาทพระโอษฐ์พระโลหิตกระจาย ไม่โดนอีก
อืม
ไม่ชอบการเล็งเลย
แต่ผมชอบมากเลยอะ
ใช่สิอีสายสไน
ผมเป็นสาย จะว่าสไนก็ได้นะคือผมอัพไอแนวไว้สำหรับยิงไกลเต็มเปี่ยมเลยนะฮะ
แล้วมึงไปไหนฮะ
เป็นสไนไงอยู่ไกลๆไงเออปลอดภัยไว้ก่อน
มาเอายาสิเฮ้ย
ระยะกระสุนไม่ถึง มะเขือม่วงก็วิ่งว่อนนะฮะ
อยากข้าวอ่ะ <laughs> แม่งดูมันสปินไล่ลาวอ่ะมาอีกตัวละ
โอเคไปเอายาก่อน
นี่ไงสปินไล่ลาว มึงสปินมึง
โมยาอะไรน่ากลัวที่สุด
อย่าเลยกะ
<laughs> รู้กันนะฮะ
เราควรจะอธิบายดีไหมว่ายาลาไนก้านี่คืออะไร
ผมว่าน่าจะรู้จักกันดีอะ โมเขาเชี่ยวชาญนะโดนบ่อย
ถุย ตอนนี้ในรายการนี้ก็มีแต่โอตาคุ
ไม่มี ผมแค่ชอบพวกสาวโมเอเฉย
ก็นั่นแหละ
ผมไม่ได้โมตะคุนะผมแค่
ซึน
รักในอนิเมะแค่นี้
ซึนเลยอย่ามาทำซึนได้แหละไม่ใช่ละ
<laughs> เดีแหละ
ซึนได้แหละ
เอ้ยช่วยกันยิงก่อน
อ๋อช่วยกันยิงใช่ไหม
อืม ฮะ โอ้โอ้อักอักอัก ค้าง <laughs> ผมค้าง เอ้าไปฆ่ามะเขือม่วง อาจจะ
ลาก่อนมะเขือม่วง
ฉันจะลืมนายไปไว
ลาก่อนแล้วเราจะรีบลืมนาย
<laughs>
<laughs> นี่คือวิธีบอกลาที่ถูกต้อง
เฮ้ย
SP เราขอ
นี่ก็โปรยยาอย่างเดียวเลย
ตอนแรกเราโปรยผิดไปโปรยยา
อืม
HP
อืม อืม ชอบมากเลยสายยิงปืนเนี่ยเกมไหนมียิงปืนกูชอบหมดแต่ขอไม่เป็น FPS
จุด
เกมที่มันไม่ใช่ FPS หรือ TPS แล้วมันมียิงปืนนี่ชอบมากนะฮะ มันแบบยังไงไม่รู้
เอ ท่านหมดเลยเราควรจะให้เขาดูชื่อเราด้วยไหมชื่อตัวละคร
ไม่ต้อง
อ่ะดูกันเองนะครับ <laughs> ดูกันเองนะครับผมว่าคนเห็นคงเห็นกัน
เงี้ย ผิด เฮ้ย sniper อยู่ไกลๆโมยิงใกล้ๆไป
ใช่สิกูไม่ใช่ sniper
อืมสาย sniper นะฮะยิ่งยิงไกลก็มันก็ยิ่งแรงนะฮะยิ่ง ยิงผ่านกล้องมันจะโคตรแรงนะฮะ
แต่ความจริงมันเป็น skill ของสาย basic ครับสาย sniper อะไรนะไม่มี
<laughs> ไม่มีนะฮะ เอาแม่งเดินนะแม่งเดินเล็งไม่ได้ กำช่วยโมไม่ได้เฮ้ยมึงอย่าเดินดิเฮ้ยกูยิงไม่โดน
มึงอยู่นิ่งๆดิ
เรียบร้อยเข้าแค่35เอ้ยนี่ โอเค
ไอ้ด่านนี้ก็จะว่าเป็นด่านเก็บเวล ด้วยก็ได้มั้ง
เป็นด่านผมว่าเป็นด่านเล่นเพลินๆเลยนะไม่มีอะไรเครียดนะฮะ นอกจากจะเจอตัวควายๆนะฮะ
แล้วพูดไปพูดมาเราก็เจอไม่ใช่แล้ว
ยิงอันนี้เสร็จปุ๊บโผล่มาชิบหายเลย
เราก็เจอตัวกระจิ๋ว
โอ้ควายมาก โอเค เพลงแม่งแบบหลั่นล้ามาก <laughs> เพลงประกอบเกมแม่งหลั่นล้ามากอะ
ล้าเกิน
เอาตัวนู้นเหรอ ด่านนี้มีที่บั๊กไหมเนี่ย
ไม่รู้สิ
มีแต่ซามูไรบั๊ก
มันก็นี่ไงบั๊ก
ผมว่าน่าจะไม่เจอตัวควายๆนะรอบนี้
แต่เกมนี้จะว่าไปเนี่ยอ่ะมันเป็นเกมที่มาว่าเป็นบริษัทกำจัดแมลงได้เลยนะว่าแต่ละตัวแม่งบั๊กบั๊กบั๊ก
เออมอนแม่งมีแต่แมลงนะฮะ
สมุน
แมลงกับต้นไม้
บริษัทกำจัดแมลง
ก็เข้าใจเกมนี้มันเกี่ยวกับสรรพสิ่งสรรพสัตว์เขาเรียกว่าอะไรวะ
อ๋อกาโอเรนเจอร์สรรพสัตว์
เราสรรพสัตว์ทุย
ทุย
ทุย เอ้ยพูดแล้วอยากดูเลยป่ะปิดเกม
ไปทุย หาอยู่นะ อย่าเพิ่งปิด
เย่
อย่าเพิ่งปิด
นักรบแห่งสรรพสัตว์
กาโอเรนเจอร์
ทุย
ไอ้เหี้ย แล้วตอนนี้ถ้าถามว่าคุณปอน Channel ตอนนี้พี่ปอนของหนูๆเขาไปไหนเขาก็คือเขาไปดูเฮอริเคนเจอร์อยู่นะครับ
<laughs> บอกอะไรนะ ไม่ดูเซิร์ฟไม่ดูอะไรนะทำอะไรอยู่ดูเคอริเคนเจอร์นะ
ไม่
เฮ้ยสนุกนะเว้ยดูถูก โอเคเคยจบแล้วไม่มีอะไรแล้วโอ้ดีไม่เจอตัวควายๆนะฮะ
หมันไส้
อาจจะเร็วมาก <laughs> ผมอยากเจอตัวควายๆสักตัวนะจะได้รู้ไงวิธีหลบอะไรอย่างเงี้ย
หลบยากนะให้มันยิงรัว
อันนี้แม่งมันง่ายเกินอันไอตัวโมะนะมันโมะเอาตัว50มามันเลยเกิดไง
เฮ้ยปกติก็เกิดท่าดวงลาย
ถ้าเอาตัวไว้น้อยๆถ้าดวงซวยก็เกิดนะฮะแต่ส่วนใหญ่ถ้าเจอควายๆก็จะเจอตัวสีม่วงๆอ่ะตัวใหญ่
เฮ้ยทำบุญเล่นเดี๋ยว
จ้ะ
เพิ่งโดดแป๊บ แล้วคุย
เพื่ออะไรวะ <laughs> เพื่ออะไรวะ คุยแม่งเลย <laughs> คุยแม่ง
เอ๊ะใครยานิก้ามาท่านเลนโฮละ โอเค
ชิ้น complete
พอหลัง mission นี้เราก็ต้องมาแย่งของกับเพื่อนนะครับเอ้ยย้ายทีอ่ะ
เฮ้ยอะไรแปลกหน้าเอาอันนั้นเอาอันนั้นอะไรแปลกหน้าเอาอันนั้น
กูไม่รู้กูโกยให้เยอะที่สุดเอื้อเอ้ย ไป mission camp อ่ะ
โอเค ฮะอ่ะฮะ
mission camp โอเค
มีอะไรจะถ่ายต่อไหม
อ่ะคลิปนี้จบเลยไหม
ได้มาเลยนะน้ำมันงา
ฮะ
แต่ของ drop แต่ละอันนี่แบบ
มันอึด
ตีพวกแมลงมานะฮะได้น้ำมันงานะฮะตีได้แครอท <laughs> ตีได้ซากไม้โอ้
ได้หินเอ้ยได้เอ้ยเฮ้ยมันมีที่ดอกมาจากพวกนั้นที่มาจากหลักการนะก็คือลูกกระสุนไงมันมีตัวที่ยิงปืนอยู่
เออ
เอ๊ะแต่บางทีมันอาจจะเป็นลูกตะกั่วที่เรายิงแล้วก็มันพังออกมาก็ได้
อ๋อแบบฝังในตัวไหม
เฮ้ยเมื่อกี้ผมได้นี่มาด้วยจะเปล่าวะหรือว่าได้มานานแล้ว
อะไร ได้นี่ก่อน
เป็นซากศพของตัวที่เราต้องปกป้องเมื่อกี้
ได้แหละ ว่าไปยิงมาเราได้ป่ะ
โอเคคลิปนี้จบ
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบ
จบอะ อะไร
เรานี้ก่อนนี่ ขึ้นเวที
เฮ้ยเดี๋ยวพร้อมกันดีพร้อมกัน
เดี๋ยวแป๊บนึง3 2 1
อ้าว
เฮียเป๊ะเลย เต้นกับบอยแบนด์เอ้ยตั้งเกิร์ลแบนด์เอ้ยระบิดแบนด์ เอ้ พอจบ
โอเคจบไว้
โ
โอเคนะครับผมนี
อ้ยเทโย
่ก็เป็นบอสของด่านนี้ซึ่งเนี่ยมันจะเป็นอีต้นสนสีขาวนี่
ต้นสนเหรอมึงต้นสนเหรอต้นสน
ซึ่งการโจมตีของมันจะแม่งชิบหายมาก
ต้นสน
เรา
ต้นสนเหรอกูหลบแล้ว
นี่ เรา ถ้าเรายังไม่รู้น้อยๆแล้วก็เราอยากจะตีมันให้ตายเราก็ต้องมานี่
ต้นสน
เราล่อมันมาให้ติดรั้ว
นั่นกูว่าติดรั้วแม่งก็ตายวะ มัน วิธีการยิง damage ของมันเป็นแบบเป็นเหมือนยิงกระสุนนะฮะ
แล้วก็ยิงรัวอย่างนั้นด้วย ซึ่งจะรัวแล้วก็จะตายห่านเร็วมากเลยเราน่าจะตาย
อุ้ย
เฮ้ยยืนห่างๆห่างๆยืนกลางสนาม
กู จะตายแล้วนะ แอะ โอ้ย
เราก็จะมาลุ้นว่าเราจะรอดไหม
ต้องไกลขนาดไหนจะไม่โดนนะ ผมว่ารอด
ผมว่าไม่
มองไม่อยู่นี่มองไม่อยู่นี่
เป็นไรมันไม่เล็งค่ะ
โอ้ดรอก <laughs> อยู่ห่างๆนะฮะ
ช่วงห่างอย่างอื่น
เชถอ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 
เล่นเมายา จุดไปอยู่ในฟาง
พาไปไม่ได้ เดี๋ยวมันยิงกู <laughs> เดี๋ยวมันยิงกู
เฮ้ยต้องอยู่ในนี้
ไปเถอะ จะตายแล้วจะตายแล้วกูจะกำลาบบอสแมปนี้
นี่
ไว้กาก
แล้วพอมันตายมันก็จะให้ EXP เรา18 EXP เราก็ถ้ามันเกิดมาเยอะเราก็อาจจะสู้ยากแต่ว่าได้ EXP เยอะก็ถือว่าคุ้มอยู่ โอเค